สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็มาพบกันอีกใน episode ที่ 65 ต่อนะครับ เนื้อเรื่องต่อจากเมื่อกี้นะครับ ก็ขอทักทายท่านผู้ชมทุกท่านก่อนนะครับ สวัสดีครับนะครับ ก็จิ้มทักทายนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่เข้ามาดูในเพจไลฟ์สดกับครูอภินันท์ฟรี ก็ขอทักทายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ คุณครู นะครับจะนำคลิปเหล่านี้นะครับไปโหลด ใน อัปโหลดเข้าลงใน YouTube อีกทีนะครับ คุณใหม่นะครับยินดีต้อนรับนะครับใหม่ สุธาทิพย์นะครับผม ก็ผมได้ทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับ อาจจะช่วงนี้เป็นการ นานๆถึงจะมีอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมจะพยายามปลีกเวลาทำให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับนะ เพราะว่าจะได้เป็นการนำความรู้มาให้แก่นักเรียนฟรีนะครับผมเพราะผมก็ได้ตั้งใจมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นคลิปของนักเรียนชั้นป .4 นะครับ เป็นวิชาภาษาอังกฤษนะครับ เป็นหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งไม่สามารถเอ่ยชื่อหนังสือได้นะครับนะ เพราะว่ายังไม่ได้ขออนุญาตนะครับ <laughs> ก็คิดว่า นักเรียนที่เรียนหนังสือเล่มนี้อยู่ก็สามารถที่จะ นำหนังสือมาเปรียบเทียบได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็น episode ที่ 65 ก็คือหน้าที่ 65 นั่นเองนะครับ ก็มาเข้าในเนื้อเรื่องกันต่อนะครับ เป็นฉากที่ 9 แล้วนะครับ ฉากที่ 9 ก็คือ that's the last mouse นะครับ that's the last mouse นะครับ นั่นคือนะครับ นั่นคือหนูตัวหนูว่าโทษทีครับ หนูตัวสุดท้ายนะครับ mouse ก็คือหนูตัวเดียว last ตัวสุดท้ายนะครับ Well done Gogo ก็คือโกโก้ทำได้ดีมากนะครับ ก็คือหนูออกเป็นหนูทุกทีทำไมแล้ววันนี้ลิ้นพัน หนูตัวสุดท้ายก็คือโกโก้เป็นแมวที่จับหนูตัวสุดท้ายได้นั่นเองนะครับ ก็เลยมีคำพูดนี้ขึ้นมาว่า "That's the last mouse. Well done, Gogo" นะครับ แล้วก็มีคำพูดอีกคำพูดหนึ่งว่า ว้าวนะครับ มีคนหนึ่งพูดมา "Gogo, that was fantastic. I'm sorry. I think you're นะครับ you're the best car เออ the best cat" โทษทีครับวันนี้ทำไมอ่านผิดเลย You're ก็มีตัว R เกินมาหนึ่งตัวอีกเหมือนกันนะครับ ขออภัยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตัดตัว R ออกนะครับผม มีท่านผู้ชมชมอยู่สองท่านนะครับ ก็ขอทักทายนะครับนะ ขอบคุณมากที่เข้ามาดูไลฟ์สด Wow, Gogo, that was fantastic. I'm sorry. I think you're the best cat. ก็แปลว่าว้าวโกโก้มาสุดยอดมากนะครับ ฉันขอโทษ ฉันคิดว่าเอ็งเป็นแมวที่ดีที่สุดแล้วนะครับ Fantastic นะครับ ก็แปลว่าสุดยอดก็ได้นะครับนะ สุดยอดมาก เก่งมาก ดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ I'm sorry ก็คือขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วย เพราะตอนแรกประมาทฝีมือไปหน่อยนะครับ ว่าสู้แมวตัวใหม่คือบิลลี่ไม่ได้ แล้วก็ I think you're นะครับ ตัด R ออกได้หนึ่งตัวนะครับ ตัวทีนะครับ You're ก็คือ you are นั่นเอง the best cat เอ็งเป็นแมวที่ดีที่สุดนะครับ ยอหน่อยนะครับนะ That's right นะครับ Gogo is the best นะครับ หรือว่า Gogo's นะครับ ตัวย่อนะครับ ตรงนี้ย่อมาจาก is นะครับ ถูกต้องเลยโกโก้เป็นแมวที่เก่งที่สุด อันนี้ก็คือคำพูดของอีกคนหนึ่ง เป็นการสนับสนุนคำพูดของคนแรกนะครับ ก็เลย that's right ถูกต้องแล้ว Gogo's the best โกโก้เป็นแมวที่ดีที่สุดนะครับ ข้อที่2นะครับให้ read and match นะครับ read ก็คืออ่าน and และ match แปลว่าจับคู่นะครับ จับคู่ ก็คือมีด้านซ้ายนะครับ หมายเลข1 2 3 4นะครับ ด้านขวามี A B C D นะครับ ให้จับคู่ให้มันมีความหมายนะครับ 1 ก็คือ Billy is bigger and faster นะครับ Billy นี้ตัวใหญ่กว่าและก็เร็วกว่า เร็วกว่าอะไรครับ A B C D นะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือเอาข้อ C มานะครับ faster than Gogo นะครับ ก็คือ Billy เป็นแมวที่ทั้งตัวใหญ่กว่าและเร็วกว่า Gogo นะครับ than แปลว่ากว่านะครับ big แปลว่าใหญ่ bigger แปลว่าขั้น comparative นะครับ ขั้นเปรียบเทียบ fast ก็เหมือนกันนะครับ เป็น faster faster than Gogo ข้อที่2นะครับ Gogo doesn't like นะครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้คุณครูอภินันท์บอกไปแล้วนะครับว่า like ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธ หรือประโยคคำถาม ถ้ามี verb to do มาเป็นกริยาช่วย like ตัวนั้น ให้แปลว่าอะไรครับ แปลว่าชอบนะครับ Gogo ไม่ชอบ Billy นะครับ ตอบ Billy นะครับ แต่ถ้าตรงนี้เป็น verb to be นะครับ มาเป็นกริยาช่วย like ตัวนี้ให้แปลว่า เหมือนนะครับ หรือแปลว่าคล้ายนะครับ Molly thinks นะครับ Molly คือชื่อคนนะครับ Molly คิดว่าอะไรครับ ตอบก็ดีนะครับ คิดว่า Gogo is the best นะครับ คิดว่า Gogo เป็น is the best คือ Gogo ดีที่สุด ดีที่สุดในที่นี้ก็คือแมวที่ดีที่สุด หรือแมวที่เก่งที่สุดนะครับ ส่วนข้อ 4 Gogo catch นะครับ cat เติม es นะครับ เราเป็นเอกพจน์นะ ประธานเป็นเอกพจน์ Gogo catch นะครับ catch อะไรครับ จับอะไร จับ the last mouse นะครับ the last mouse ก็คือหนูตัวสุดท้ายนั่นเอง นี่คือการจับคู่ข้อความนะครับ A นี่ตรงนี้เป็น A นะครับ Billy นี่เป็น A นะครับ แล้วก็นี่ข้อ B ก็ C ก็ D นะครับ มาจับคู่แล้วได้อย่างนี้นะครับเพราะแปลแล้วจะได้ความหมาย นี่คือคุณครูนำมาเฉลยให้จากหนังสือนะลูกนะ ก็นำไปศึกษามาดูเทปของคุณครูนะครับ ก็เรียนไปก่อนล่วงหน้าก็จะดีที่สุดนะครับสไลด์ที่ 4 Answer right one word นะครับ Answer right one word ก็คือให้ตอบโดยการเขียนคำตอบลงไปแค่คำเดียวคำศัพท์เดียวนะครับนะไม่ต้องเขียนยาวๆ ตอบสั้นๆเอง ก็ถามว่า what's the new cat's name นะครับ ตัวย่อตรงนี้นะลูกนะ ตรงนี้ย่อมาจาก is ส่วนตรงนี้นะครับเป็น apostrophe s นะครับ คือชื่อของแมวนะครับ แมวตัวใหม่ชื่ออะไร แปลว่าอย่างนั้นนะครับ นักเรียนตอบเองก็ได้ หรือให้คุณครูตอบให้ก็ได้นะครับ แมวตัวใหม่ชื่ออะไรดีครับ ชื่อบิลลี่นะครับบิลลี่นะครับ แมวตัวใหม่ชื่ออะไร ข้อที่2ครับ Who thinks Gogo is nicer than the new cat? Who thinks Gogo is nicer than the new cat? ก็คือใครคิดว่าโกโก้คือไม่ใช่ ใครคิดว่าโกโก้ดีกว่าแมวตัวใหม่นะครับ ใครเป็นคนพูด อันนี้คุณครูจำชื่อไม่ค่อยได้นะ ลูกไปหาคำเฉลยเองนะครับนะ ใครพูดนะครับมอลลี่หรือเปล่าไม่รู้นะ จำชื่อเด็กๆไม่ค่อยได้ นะครับ แปลให้อย่างนี้นะครับนะแล้วลูกก็ไปหาคำตอบเอาเอง How many mice does Billy catch? How many mice does Billy catch? นะครับ แปลว่าหนูกี่ตัวนะครับ ที่บิลลี่จับได้บิลลี่ก็คือชื่อแมวนะครับ คือบิลลี่จับหนูได้กี่ตัวนั่นเอง ลักษณะของไวยากรณ์ตรงนี้นะลูกนะ how many นะครับ many ใช้กับคำนามที่นับได้เป็นพหูพจน์นะครับ ก็คือ mice ซึ่งแปลว่าหนูหลายตัวนะครับ เป็นพหูพจน์ของ mouse ส่วน does ตัวนี้นะครับ เป็นกริยาช่วยที่นำมาช่วยในกรณีที่ Billy นะครับ เป็นเอกพจน์นะครับ ก็เลยใช้คู่กับ does นะ ไม่ได้เกี่ยวกับ mice ข้างหน้านี้แล้วนะครับ ข้างหน้านี้ก็คือหนูกี่ตัว ที่ Billy จับได้นะครับ Does Billy catch นะครับ ตรงนี้ต้องใช้ does กี่ตัวครับ นะ น่าจะ 5 ตัวหรือเปล่านะครับนะ น่าจะ 5 ตัว five นะครับ โอเค ไปต่อครับ สไลด์ที่ 5 Who says นะครับ Billy is the best? Who says Billy is the best? นะครับใครพูดว่าบิลลี่เก่งที่สุดนะครับ อันนี้คุณครูก็ จำชื่อนักเรียนไม่ในตัวละครนะครับ ตัวละครในเรื่องไม่ค่อยได้นะครับ ก็เลยไม่ได้ตอบให้นะลูกนะ How many mice does Gogo catch? นะครับ Gogo จับหนูได้กี่ตัวนะครับ How many mice does Gogo catch? นะครับ ก็เหมือนกันคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้นะครับ ว่าบิลลี่จับได้กี่ตัว อันนี้เปลี่ยนจากบิลลี่เป็นโกโก้นะครับโกโก้จับได้กี่ตัวครับ ตอบได้ ศัพท์เดียวนะครับก็คือ one นะครับก็คือ one mice one mouse นะครับนั่นเอง Who catch the last mouse? นะครับ Who catches นะครับ the last mouse นะครับใครนะครับจับหนูตัวสุดท้ายได้ นะครับใครในที่นี้ก็คือแมวชื่ออะไรนั่นเองครับในแมวสองตัวนั้น แมวสองตัวชื่ออะไรบ้างครับ ก็ชื่อเบลลี่กับโกโก้ แล้วแมวตัวไหนจับหนูตัวสุดท้ายได้ในเรื่องที่เรียนมาเมื่อกี้ครับ ก็คือโกโก้นะครับ ตอบคือโกโก้ น่าจะจบแล้วนะครับ จริง ๆ ด้วยนะครับ จบ episode ที่ 65 นะลูกนะ ก็จะได้เจอกันใน episode ที่ 66 ต่อไปนะครับ ก่อนจบก็ขอเน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนะครับ ทั้งในเพจ เรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์ฟรี หรือไปกดเจอใน YouTube นะครับ ในช่อง krunan channel ก็ขอหากคิดว่านะครับ คลิปเหล่านี้มีประโยชน์สำหรับท่านหรือบุตรหลานของท่านก็ช่วยกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับผมด้วยนะครับ krunan channel ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมไว้ณโอกาสนี้นะครับ เจอกันใหม่ใน episode ที่ 66 นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ